我看这账不行。
อรุณสวัสดิ์เช้านี้กินข้าวกับ อบจีน เช้านี้มีอาการเจ็บข้อมือ เนื่องจากยกไม้ตะวาเจ็บขนาด โอ้ อร่อย เนื้อนุ่มหมายถึงเนื้ออบ โอเคครับ ทำงานก่อนครับ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับ ทุกคน เรากำลังจะไปซื้อของ เราจะออกไปข้างนอกไปซื้อของครับวันนี้ เมื่อเช้าก็ทำงาน ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ออกมาก่อน เพราะว่าต้องรีบ ไปซื้อของเพราะไปหลายที่มาก ใช่ไหมเธอ วันนี้เราจะไปหลายที่มากเลย ต้องการอะไร ต้องการอะไร กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน แวะไปกินข้าวเย็น กินนิดหน่อย กินไม่เยอะ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน ก็วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งนะฮะ เพราะว่า เป็นคนกระเพาะเล็กอะ กินนิดเดียวก็อิ่ม อิ่มนานไง อิ่มนาน กินนิดเดียว ใช่ วันนี้ก็พอกันเท่านี้ก่อน ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวถึงห้านาทีไหม วันนี้เป็นวันที่ห้า วันที่ห้า วันนี้เราก็จะมาปิดคลิปกันด้วยน้องไข่มุก เออ วันที่ห้า แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ พฤหัสบดี นี่ เฮ้า เธอ พี่ลืมไปตัดผมเลย
เดินกินคิง
โอ้ หลายอย่างมาก ลืมซื้อหลายอย่างมากเลยทุกคน ไม่เป็นไร เย็นพรุ่งนี้ก็ยังมี จบกันไปด้วย ภาพน้องไข่มุกของเราของทุกคนนะฮะ เพราะว่านางน่ารักมาก บ๊ายบาย See you again tomorrow.